หกราศีดวงดีแบบไฟลุกโชน ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ หกราศีดวงดีแบบไฟลุกโชนได้แก่ ราศีพฤษภ ดวงให้คุณเกี่ยวกับเรื่องบริวาร ญาติพี่น้อง ครอบครัว บ้าน รถ ที่ดิน ช่วงนี้มีเกณฑ์ไปมาหาสู่กับบริวาร บริวารนำพาความโชคดีมาให้ มีข่าวดีเกี่ยวกับบ้าน รถ ทรัพย์สิน รวมไปถึง ดวงความรักที่เปล่งประกายขึ้น คนโสดจะเจอคนถูกใจ คนมีคู่จะได้แต่งงาน และยังมีดวงโชคลาภแบบไม่คาดฝันอีกด้วย ราศีเมถุน ช่วงนี้ดวงดาวให้คุณสัมพันธ์กับดวงบริวาร การสังคมเพื่อนฝูง การติดต่อเจรจา ญาติพี่น้อง พ่อแม่ ครอบครัว คนรัก และรวมไปถึงบ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สิน ของมีมูลค่า ช่วงนี้จะเต็มไปด้วยการไปมาหาสู่ การเดินทาง การเข้าสังคม ซึ่งล้วนจะเต็มไปด้วยความโชคดีและโอกาสดีๆ ที่นำมาสู่ตน ราศีกรกฎ ดวงในช่วงนี้ให้คุณสัมพันธ์กับการเงิน ทรัพย์สิน สังคม บริวาร การเจรจา ตีความว่ามีเกณฑ์จะได้เงินจากการติดต่อประสานงาน นายหน้า หาเงินได้จากคนหมู่มาก เช่น ขายของออนไลน์ การเข้าสังคมจะทำให้พบกับโอกาสใหม่ๆ หรือช่องทางการหาเงินเพิ่ม แต่ทั้งนี้ก็จะหมดเงินไปกับการสังสรรค์และสังคมเช่นกัน ราศีสิงห์ พระอาทิตย์โชนแสงให้พลังด้านทรัพย์สินและเงินทอง สนใจในการหาเงินมากเป็นพิเศษ ไฟที่มอดไปเริ่มกลับมาลุกโชนอีกครั้ง ขยันมากขึ้น งานเยอะ หนักเหนื่อยหน่อย แต่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ การเจรจาจะนำพาเงินทองมาให้ ช่วงนี้กลับมาดูแลตัวเองให้ดี และมักมีลาภปาก มีของฝากมาให้เสมอ ราศีพิจิก ดวงแห่งการงาน ดวงแห่งธุรกิจ เข้าสู่ภพลาภะ ดวงการเงินจากนี้ไปจะดีขึ้นมาก มีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานในทิศทางที่ดี ก้าวหน้าขึ้น ใครรองานจะได้งาน ได้ตามที่หวัง ตามตั้งใจ ส่วนใครทำธุรกิจ ดวงอาทิตย์โชติช่วง นำพาลูกค้าและเงินทองมาสู่กิจการ ขายดีมีกำไรเป็นกอบเป็นกำ ราศีธนู ดวงแห่งความสุขและการงานโชติช่วง จะพบกับความสำเร็จ ชื่อเสียง การดำเนินชีวิตที่ดี การเดินทางไกลจะให้พบโอกาสใหม่ๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวพันกับต่างประเทศ หรือออนไลน์จะเป็นไปได้ดีมาก บริวารให้การสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์ โดยเฉพาะเรื่องยศ ตำแหน่ง จากนี้จะมีความสุขมากขึ้น ขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย มูเตลูให้ถูกตามดวง จะสำเร็จก้าวกระโดด หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ